นายกการกันตินันนะครับเรียนเชิญบนเวทีครับท่านครับ ของคณะของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอภิรักษ์นามบุตรนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีท่านกันนิกา ตันติ สิรินนะครับเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีท่านยุรวัฒน์ทองผานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทยขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมท่าน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลห้วยเรือนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ครั้งหนึ่งครับ
พี่น้องครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่คืองานการกุศล พลาดบ่ได้ครับท่านนายกการ เป็นผู้มีจิตใจเป็นกุศลที่อยากจะมาร่วม งานกุศลที่ดีแบบนี้ของท่านนายกสมานทวีศรี เชิญพบกับท่านนายกการพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านผู้แทนราษฎร เขตอำเภอเขื่องใน ท่านสสเอ วุฒิพงษ์นามบุตรครับ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านอภิรักษ์นามบุตร ท่านเลขานุการ หลายๆท่าน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล หลายๆตำบล ท่านนายกองค์การบริหารส่วนท่านนายกเทศมนตรีตำบลหัวเรือ ท่านสมาชิกสภาจังหวัดหลายๆท่าน ผม ในการกันที่นั่นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับดีใจครับที่ได้เห็นพี่น้อง ชาวอำเภอเขื่องในเฮาเบิดทุกผู้ทุกคน ที่มาร่วมในงานมื้อนี้ครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดี กับ ท่านนายกเทศบาล ตำบลหัวเรือของเฮา ที่เพิ่นได้มองเห็นความสำคัญ ของพี่น้องชาวอำเภอเขื่องใน เพิ่นได้จัดงานขึ้นในมื้อนี้ครับ จริงๆแล้วครับผมบอกตรงๆครับว่า เพิ่นได้ไปบอกผม หลายครั้งหลายคราว ว่างานมื้อนี้ ท่านนายกการ จะต้องมา แต่ผมบอกตรงๆครับว่าภารกิจของผม มันมีหลายแห่ง มื้อนี้ พอดีมันมีจังหวะ ที่ผมจะต้องมาหาพี่หาน้อง เพราะอย่างบอก เพราะผมได้ไป ทาง ยโสธรเฮากลับเข้ามา เกือบ6 โมงแลงครับ กลับมาแล้วครับ จะแวะกลับไปบ้าน ก็คือพ่อกระเทือนอยู่ ก็เลยถือโอกาส แวะเยี่ยม ในบุญในงาน ของพี่น้องชาวอำเภอในมื้อนี้ ก็รู้สึก ขอบคุณครับ ที่ท่านนายกเทศบาลตำบลหัวเรือของเฮา เพิ่นมองเห็นความสำคัญ ของชาว เขื่องในของเฮาครับว่า ในงานนี้เพิ่นจะจัดการกุศล ขึ้น เพื่อสนับสนุนอสม.และอพปร ทั้งพื้นที่ พออสม.หรืออพปรของเฮา ก็มีหน้าที่ ดูแลพี่น้องประชาชนคือกันกับพวกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่มีหน้าที่ ดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องราษฎร ของชาวจังหวัดอุบลราชธานีบ่ว่าจะเป็นอำเภอใดก็สร้างครับแต่ว่ายกเว้นเขื่องในของเฮา เขื่องในของเฮานี่เนาะ มีสจ.อยู่2 คน แล้วยังแถมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดออกมาอีกผู้หนึ่ง ที่มันเป็นพื้นที่ใหญ่ ที่มีหน้าที่ ต้องออกมาดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องราษฎรทั้งหมดครับ ผมบอกตรงๆครับว่า อำเภอเขืองในของเฮา มื้อนี้ครับ เป็นโอกาสของอำเภอเขืองในของเฮาทั้งหมดครับว่า จะ ต้อง ดูแลความทุกข์สุขแล้ว การบริการสาธารณะ บ่ว่าจะเป็นพวกรพสต.บ่ว่าจะเป็นพวกอสม.บ่ว่าจะเป็นในด้าน ความเป็นอยู่ของพี่น้องราษฎร อันไหนก็สร้างครับผมในฐานะที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่ง ได้รับ ฉันทนุมัติจากพี่น้องเบิดจังหวัดนี่แหละครับว่า สนับสนุนให้ผมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในเที่ยวนี้ อันไหนที่สิดูแลความทุกข์สุขพี่น้องราษฎรได้ อันไหนสิเป็นเรื่องของบริการสาธารณะ อันไหนสิเรื่อง ความเป็นอยู่ ในด้านถนนหนทาง ผมครับ บอกตรงๆครับว่ายินดีรับใช้ พี่น้องเบิดทุกตำบลครับและในโอกาสนี้ครับก็ถือโอกาสอำนวยพรของ ให้พี่น้องชาวอำเภอเขืองในทุกท่านครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญและผมก็บ่อยากว่าหยังหลายก็ถือโอกาสบอกพี่บอกน้องครับว่าในการจัดงานในมื้อนี้ครับ ก็ให้มามวนมาซืนมาโฮมาเซี่ยวกันแล้วก็จะให้มีเรื่องมีเล่า พอจะนำไปสู่ พวกคณะกรรมการจัด งานทั้งหมด เพิ่นสิเดือดร้อนก็ขอพวกเขา อยู่ในมวลซืนโฮเซลแล้วก็เฮ็ดให้มันสนุกสนาน ในโอกาสนี้ครับก็บ่อยากว่าหลายครับก็อยากให้พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับ มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ให้มวลซื่นโฮเซลไปนำกันเนาะ ครับ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ ครับ มามื้อนี้ครับจะถือโอกาส มอบ เงิน เพื่อการกุศลอีกจัก 10,000 บาทเนาะ ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับเชิญท่านรองครับ
พี่น้องครับนายกการกันที่นั่น มือนี้ มาเปิดงานแล้วมาร่วมพิธีแล้วบริมามือปักครับ มอบเงินให้ ประธานอสมมอบเงินให้นายกสมานทวีศรีอีก 10,000 บาทครับพี่น้องครับปรบมือเอาเลยครับปรบมือเอาเลยครับ ผู้รักผู้ใหญ่มาหาเอาแล้วต้องยินดี ปรีดานะครับ มาบริมามือเปล่าพญาเหยียบเฮือน มายามได้ กะโมมี่พี่น้องผมไม่ได้ กลับบ้านมือเปล่าถ้าเทื่อหรอกครับนะครับทั้งนี้ผมเองในฐานะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นลูกน้องท่านนายกการกันที่นั่น เป็นทีมงาน นายกการกันที่นั่นเป็นทีมงานท่านนายกสมานทวีศรี เป็นน้องไส้สสวุฒิวงศ์นามบุตรก็ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกการกันที่นั่น ในมือนี้นะครับที่ให้โอกาส มาเยี่ยมมาเยือนเทศบาลตำบลห้วยเรือเฮ้านะครับขอเชิญปรบมือให้นายกการกันที่นั่นนะครับพี่น้องครับ